คนวันนี้ผมมีเรื่องเล่าหลอนมาเล่าให้ฟัง ก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้นฝากกดไลค์กดแชร์เอาไม่ใช่ฝากกดติดตามด้วยนะ ปิ๊งปิ๊ง
ค่ะ
มีเด็กหญิงมีเด็กสาวเด็กสาวคนหนึ่งชอบสะสมตุ๊กตามาก วันหนึ่งเธอไปเจอกับตุ๊กตาที่สวยถูกใจ เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้มันไม่ได้มีไว้ขาย เพราะมันคือตุ๊กตาต้องสาป เธอตื้อจนเจ้าของร้านยอมยกให้ฟรีๆ แต่จะไม่รับผิดชอบถ้าเกิดอะไรขึ้น เธอดีใจมากรีบอุ้มตุ๊กตา ตุ๊กตาแสนสวยกลับอพาร์ตเมนต์ทันทันทีเมื่อไปถึงล็อบบี้อพาร์ตเมนต์เมนต์เธอก็ตรงเข้าไปกดลิฟต์ เมื่อลิฟต์มาถึง เธอก็ตรงเข้าไปในลิฟต์พร้อมกอดตุ๊กตาไว้แน่นด้วยความหวงแหน ขณะที่ประตูลิฟต์ปิดลง แต่ลิฟต์ลิฟต์ก็ไม่ขยับขึ้นไปข้างบนเหมือนทุกที เธอเธอเริ่มรู้สึกกลัว และคิดว่านี่คืออาถรรพ์ของตุ๊กตาตัวนี้ ทันใดนั้น นั่นเอง นั่นเอง ตุ๊กตาตัวนั้นก็ค่อยๆหันหัวมาทางเธอพร้อมกับดวงตาที่ค่อยๆลืมขึ้น หญิงสหญิงสาวอยากจะกรี๊ดแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากปากเลย ตอนนั้นเองปากของตุ๊กตาก็ค่อยๆขยับพูดออกมาว่า กดลิฟต์ก่อนสิยะหล่อน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ